พบกับผมชาญนะครับ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันทุกท่าน เกี่ยวกับการลงทุนอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับ มีหลายคน เข้ามาสอบถามมาก ลงทุนอะไรดีตัวไหนดียังไงดีอะไรเอ่ยทำไมเอ่ยนะครับ เดี๋ยวนี้มาแบ่งปันกับทุกท่านแล้วก็จะมาตอบคำถามเกี่ยวกับสกุลเงิน บางสกุลนะครับ ที่หลายคนสอบถามกันมาเยอะนะครับ ก่อนอื่นวันนี้ขอประชาสัมพันธ์คอร์สผมนิดนึงนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เรียนแลกเปลี่ยนนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เรียนแลกเปลี่ยน ตอนนี้ผมทำแลกเปลี่ยน EP ฉบับสมบูรณ์นะครับ ซึ่งมีทั้งหมดอยู่ประมาณ 30 EP เดี๋ยวยังไงถ้ามีโอกาสก็จะอัปเดตเป็น EP 31 32เรื่อยๆถ้ามีโอกาสนะ ต้องบอกก่อนนะ จะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ EP นี้นะ EP ฉบับสมบูรณ์เนี่ย ก็ จะคุยเรื่องเงินเรื่องทองแล้วก็ advance หลายๆอย่างคือจบทีเดียว คือใครเรียนนี่คือคุณไม่ไปเงินก็ไปทองครับ จะทำให้คุณได้เห็นโอกาสมากยิ่งขึ้นนะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ ไลน์ ID ข้างล่างนะครับchangod210 นะครับ โอเค แบ่งปันอะไรดี TikTok ไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ แบงก์ชาติ ขึ้นดอกเบี้ย 0.25 นะครับ ใครที่ มีแอป แลกเงินสปริตเขียวส้มหรือว่า X1 วันนี้คุณคงใจหายใจคว่ำนะครับ วันนี้เงินบาทแข็งค่ามากนะครับ ไม่รู้หลายคนบอกว่าแข็ง ที่สุดในรอบ 6 เดือนหรือเปล่าครับ วันนี้ 34.70 นะครับ โอ้โหลูกศิษย์ผมหลายๆคน ซื้อตั้งแต่36 37โอ้ยผมเลยเห็นแล้วคิดหนัก นะครับ ผมเคยแบ่งปันหลายๆคนในคลิปแล้วว่า USD ตั้งเป้าไว้เลยว่า ขาดทุนไม่เกิน1 บาท ให้ออกตัวก่อนนะครับ อย่าไปคิดว่ามันจะ สปริงเด้งขึ้นมานะครับ อย่าครับ นี่ผมให้เคล็ดลับคุณนะครับ ถ้าใครคิดจะเล่น USD ตั้งเป้าเลยออกตัว1 บาททำอะไรกูออกขาดทุนไว้ก่อน1 บาท อย่าไปรอนะมันรอมันเป็นเงินที่ เก็บ ยาวไม่ได้นะครับ คุณต้องเข้าใจนะครับ วันนี้38เหลือ34ลงมาตั้ง3 บาท 30 สตางค์นะครับโอ้โห ถ้าคุณถือตั้งแต่37ก็สนุกนะครับ มาเร็วไปเร็วผมเองเจ็บมาเยอะนะครับ ผมบอกให้ USD โอ้เห็นแบงค์มาแล้วสวยนะครับ โอ้แบงค์สีเทาๆ โอ้ยสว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 ย ถึงเวลาจริงถ้า ออกตัวไม่ทันก็ แทนที่จะเอาเงินไปกินสกุลอื่นทำกำไรโอ้ไม่ทำนะครับ เนี่ยวันนี้อิทธิฤทธิ์ของแบงก์ชาติครับโอ้โหขึ้นสุด25ไม่น่าเชื่อว่าทำให้เงินบาท เหลือ 3-4 กว่านะครับ ต่อไปมีคนถามว่าเงินหยวนน่าซื้อไหมผมตอบว่าน่าซื้อนะครับ น่าซื้อ วันนี้ 4.97 ปกตินี้5กว่านะครับ5กว่าแต่ผมแนะนำนิดหนึ่งว่าถ้าใครซื้อเงินหยวน จากข้อมูลที่ผมเก็บมาเนี่ย เล่มสีนี้ที่ใครซื้อไปเนี่ย มันอาจจะต้องเก็บยาวนิดหนึ่งนะครับเพราะช่วงนี้ จีนมีปัญหาภายในนะครับ เรื่องโควิดเรื่องเศรษฐกิจอะไรคือเมื่อไหร่ที่ เขาล็อกดาวน์อะไรเนี่ยแน่นอนการส่งออกการอะไรนำเข้าอะไรมันก็มีปัญหาครับวันนี้เงินหยวน4 บาทกว่านานแล้วนะที่เราไม่ได้เห็น4 บาทกว่าถ้าใครซื้อ คุณมันมีโอกาสนะครับที่เก็บยาวได้จีนผมเชื่อว่ามันเป็นประเทศคอมมิวนิสต์นะครับ มันควบคุมมันสั่งการอะไรได้ง่ายนะครับ ถ้ามันขึ้นก็แป๊บเดียว นะครับมีโอกาสเป็นไปได้แต่คุณต้องเก็บยาวเลยนะเงินหยวนแล้วดูให้ดีครับระวังแบงค์ปลอมด้วยเงินหยวนครับ วันนี้ 4.97 นะครับ สำหรับใครที่ มีคนมาถามว่าทุนน้อยทุนน้อยคุณไปเล่นสกุลรองนะที่ผม เนี่ย ที่ผมทำ สำหรับหลายคนที่มีเงินหลักหมื่น ผมทำ5สกุลรองให้คุณละ ลงทุนไม่เกิน5 บาท เนี่ย คุณก็ไปดู เอานิ้วจิ้มได้จิ้ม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 ดูน่าซื้อไหม ย้อนหลัง4 ปี นะครับน่าซื้อไหมเนี่ย แล้วมีเงินสักหลักหมื่นนะครับเนี่ย มาเล่นสกุลรอง วันนี้ใครอยู่กรุงเทพง่ายหน่อยเดี๋ยวนี้ นะครับต่อไปมีคนถามคริปโตเคอเรนซี น่าเล่นไหมสำหรับผมว่าไม่น่าเล่นเพราะมันเป็นเพียงแค่ demand กับ supply คนที่ พูดง่ายคือ เป็นแค่การเก็งกำไรอะ ถ้าวันนี้ใครที่ อยู่ในนั้นนานๆเห็นคนเก่าเข้าไปก็จะรีบขายเราก็จะตกทันทีเลย มันเป็นเก็งกำไรแล้วก็มันเป็น ดิจิตอลด้วย คุณจำไว้นะอะไรที่เป็นดิจิตอลนะครับ ตอนแรกผมศึกษาเกี่ยวกับบล็อกเชนเลยอุ้ยอะไรดูมี security มีอะไร สุดท้ายบินมาหลายเจ้าครับผมเห็นแล้วโอ้ไม่น่าเล่นเลย เพราะการที่เราเอาเงินไปเปลี่ยน เงินใบเนี่ยเป็นแบงค์เนี่ยไปเปลี่ยนดิจิตอลความเสี่ยงสูงอ่ะ ผมได้ไปศึกษาเกี่ยวกับทองคำนะครับ ผมพบว่าการที่คนเราเนี่ยจากที่เอาทองคำมาเป็นกระดาษนี่ก็เสี่ยงแล้วนะเป็นตั๋วเงินแล้วนะ วันนี้จากตั๋วเงินไปเป็นดิจิตอลดิ ยิ่งเสี่ยงไปกันใหญ่นะครับโดยเฉพาะยุคนี้ แฮกเกอร์ก็เยอะนะครับที่เก่งๆก็เยอะนะครับ เก่งๆก็เยอะรู้ทางเข้าทางออกอะไรหลายๆอย่างนะครับ มีวิธีการแฮกมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างและเดี๋ยวนี้ การมาหักเงินอะไรในบัญชีคุณอะ เดี๋ยวนี้แบงค์ไม่บอกรายละเอียดนะครับวันก่อนเงินผมออกไปประมาณจำนวนหนึ่งนะ ผมไปดู ไม่มีบอกรายละเอียดนะครับเอ๊ะเสียค่าอะไรวะ เช่นใครที่ทำรายการอะไรผูกไว้กับแอปอะไรกับให้บัตร เดบิตเครดิตไปทั้งหลายทั้งปวงคุณระวังให้ดีครับ มันหักได้ตลอดนะ หักได้ตลอด บางทีเข้ามาปุ๊บเดี๋ยวระวังตัวได้นะครับ อะไรที่เปลี่ยนเป็นดิจิตอลน่ะ คุณมาดูนะว่าอะไรที่น่าลงทุนยุคนี้ ผมคง ต้องบอกคุณว่าถ้าผมไม่พูดถึงทองคำผมคงไม่ได้ ผมศึกษาเรื่องทองคำมาพอสมควรละ นานพอสมควรแล้วจนกล้ามาการันตีคือเลยว่าทองคำคือคิง เพราะคนยุคก่อนเนี่ย ก็ใช้ทองคำ เพิ่งมาใช้เงินไม่กี่ปีเนี่ยเช่นทองคำคือทรัพย์สินที่มั่งคั่งที่สุดครับ จำไว้นะครับ ทองคำคือทรัพย์สินที่มั่งคั่งที่สุดวันนี้ธนาคารกลางหลายๆประเทศวันนี้ สะสมทองคำเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับ เขาไม่ไว้วางใจสกุลเงินแต่ละประเทศนะครับ ไม่ไว้วางใจเช่นเขาก็เลยซื้อกักตุนทองคำมาเยอะมาก คุณดูอย่างรัสเซียดิครับ รบกับยูเครนก่อนที่รัสเซียจะรบกับยูเครนครับ ซื้อทองเยอะมากนะครับแม้แต่พี่จีนนะครับ ซื้อทองมหาศาลเลยนะวันนี้ยังไม่มีใครรู้เลยว่าทองคำในจีนมีกี่ตัน เผลอๆนี่5,000 ตันแล้วก็ว่า ก็ไม่รู้นะครับ เยอะมากนะครับฉะนั้นทองคำจึงเป็นสิ่งที่มั่งคั่งที่สุด เมื่อไรที่เกิดความไม่ไว้วางใจหรือมีอะไรที่เซนซิทีฟอะไรทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย คนจะวิ่งมาหาทองคำครับวันนี้อาจจะมีคนมาบอกว่ากองทุนนั้นกองทุน ทั้งหลายทั้งปวง แต่คุณเชื่อเถอะ ถึงเวลาเกิดอะไรก็ตามที่เป็นเซนซิทีฟขึ้นมานะครับข่าวร้ายๆนะคนวิ่งหาทองคำหมด มีวิกฤตเยอะมีสงครามรบกันหน่อยตุ้มเนี่ย คุณถือทองคำไว้ ยังไงก็ได้เปรียบ ได้เปรียบบ่อย การันได้เปรียบนะครับโดยเฉพาะยุคนี้ทำไมผมจึงมาพูดถึงทองคำไม่คุณครับ เพราะยุคนี้มันง่ายนะครับยุคนี้เป็นแอป to แอปแล้ว เริ่มต้นบางเจ้า 1,000 บาท ไม่รู้บางเจ้า500อะไรทั้งหลายทั้งปวงเริ่มต้น 1,000 ก็ทำได้ ฝากเงินไว้แต่คุณเรียกเจ้าที่มันดีเจ้าที่มีชื่อเสียงแล้วก็ไว้ใจได้นะครับ อย่างผมเนี่ยซื้อ เงินก็เข้าทันที เวลาขายก็เข้าทันทีเวลาซื้อก็โอนทันที ปึ๊บเดียวครับแต่ต้องเลือกเจ้าให้ดีนะครับ ทองคำอ่ะ มันเป็นทรัพย์สินที่เขาเรียกว่า มันอุ่นใจอ่ะ คุณถือทองไว้ คุณอุ่นใจกว่าถือเพชรนะครับวันนี้คุณถือเพชรเนี่ย คุณลองไปขายไหนเที่ยว ยากนะครับ แต่ถ้าคุณถือทองเนี่ยคุณไปที่ไหนก็ได้ไปทั่วประเทศไทยเนี่ย ได้หมด ฉะนั้นทองคำจึงเป็นความมั่งคั่งที่แท้จริง เกิดวิกฤตเกิดปัญหาอะไรคุณวิ่งหาทองคำหมดครับ นี่คือ keyword นะครับ และผมจะบอก keyword ให้คุณครับ ตราบใดที่เฟดยังพิมพ์เงิน USD เยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับ ทองคำก็จะแพงขึ้นแพงขึ้นคุณจำไว้นะครับ เพราะวันนี้ อย่างที่ผมบอก สหรัฐถอด ทองคำแบกหลังเงิน USD ออกนะครับ ตอนนี้มันไปกี่เท่าไม่รู้ นะครับยิ่งพิมพ์เยอะเท่าไหร่ ทองคำก็จะขึ้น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  นะครับคุณจำไว้ดีนะครับยิ่งพิมพ์เงินเยอะทองคำก็ยิ่งขึ้นเยอะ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  นะครับ แล้วอีกข้อผมจะบอกให้คุณนะครับถือว่าเป็น keyword ของวันนี้นะครับ คือเมื่อไหร่ที่เงินเฟ้อสูงขึ้นครับ เงินเฟ้อมันเยอะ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 ขึ้นครับ 10% ขึ้นครับ คุณพึงระลึกเลยว่า ทองคำจะมีบทบาทมากที่สุดนะครับ ทองคำจะมีมูลค่ามากนะครับ คุณไปดูถ้าเงินเฟ้อถ้ามันสูงเมื่อไหร่ครับ ทองคำ ก็จะไปหาทองคำเพราะทองคำเป็นทรัพย์สินชิ้นเดียวที่ไม่ถูกเงินเฟ้อรบกวน นะครับมันก็ยังเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นขึ้นเพิ่มขึ้นขึ้นเพิ่มนะครับ มันเป็นทรัพย์สินที่มั่นคงที่สุดนะครับ เนี่ย เมื่อไหร่ที่เงินเฟ้อสูงขึ้นทองก็สูงขึ้นคุณจำไว้ให้ดีนะครับคุณลองไปใช้ดูครับ วันนี้ผมจะบอก4เรื่องดูให้จบ แล้วไปแล้ว2ผมสอนแลกเปลี่ยนผมก็ต้องคุยเรื่องแลกเปลี่ยนด้วย ทำไมต้องคุยแลกเปลี่ยน เก็บเงินเอง อยู่นี่อย่างที่คุณบอก แค่คุณเอา เงินใบไปเปลี่ยนเป็นดิจิตอลความเสี่ยงคุณสูงครับ สูงมาก คุณไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผมบอกให้เงินที่อยู่หน้า ร้านนะครับมี 10% คุณระวังให้ดีครับถ้าเมื่อไหร่ที่คุณออกช้าไปคนที่11ก็ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้น ยุคนี้เราไม่รู้เบื้องหลัง ยุคนี้เราเห็นแต่โปรไฟล์ เห็นแต่ความหล่อความสวยความน่าเชื่อถือเท่าไหร่ครับผมแต่เราไม่เห็น ข้างใน ข้างนอกอาจจะสุกใสก็ได้ข้างในอาจจะเป็นโพรงก็ได้ ใครจะไปรู้ นะครับเหมือนเราเนี่ยคุณเห็นผนังสวยงามข้างในอาจจะเป็นกระดูก ผีอะไรอยู่ข้างในก็ได้ครับเช่นระมัดระวังคุณเก็บเงินเอง คุณก็จะดูแลมันเท่าชีวิตถ้าคนอื่นเก็บล่ะครับ มีปัญหาอะไรขึ้นคนรวย ฟ้องยื่นล้มละลายล้มละลาย คุยทำอะไรคุกก็ไม่ใช่ติดเงินไปอยู่ประเทศนอกนั่น คุณดูอย่าง คลิปอะไรเกี่ยวกับ Forex อะเงินอยู่นอกนู่นทำไง คุณจะเอาไง เงินมันอยู่เมืองนอกนู่นอะ ทำไง อยู่สิงคโปร์ตรวจสอบได้ไหนไม่ได้เอาออกก็ยังไม่ได้นะครับประเทศนี้หมู่เกาะเคแมนอะไรทั้งหลายที่เขาไปฝากกันเนี่ย ตรวจสอบไม่ได้ นะครับ เนี่ย วันนี้ ผมเอาเงินเข้าไว้ในแบงค์แห่งหนึ่งครับ เมื่อประมาณ 2-3 ปีก่อน เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ ถูก หักเงินอะไรหลายๆอย่างจนแบบ ต้อง เปลี่ยนอะ <laughs> ต้องเปลี่ยนนะครับจนไม่รู้อะไรครับเปลี่ยนเลยครับ เปลี่ยนเช้งเลยนะครับฉะนั้นคุณระมัดระวังนะครับ การที่คุณเก็บกันเอง นะครับ แต่แลกเงินแต่ เงินต่างประเทศอ่ะ มันเงินมันแกว่งนะครับ เมื่อไหร่ที่คุณเปลี่ยน เป็นสกุลเงินอื่นครับ มันจะเกิดการแกว่งตัวขึ้น มันจะเพิ่มมูลค่าขึ้นตามภาวะเศรษฐกิจและการเมือง ไม่ขึ้นก็ลงไม่ขึ้นก็ลงแต่ถ้าคุณถือเงินบ้านเราเฉยๆมันก็เท่าเดิมเจอเงินเฟ้อไปอีกก็มีแต่ลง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  นะครับอันนี้ยังช่วยลดเงินเฟ้อนะครับถ้ามันมีมูลค่าเพิ่มขึ้น สมมติคุณถือ1เหรียญเนี่ยคุณได้30สตางค์50สตางค์โอ้โห100คุณได้กี่บาทอะ100ได้บางทีได้ 2-3 บาทครับ เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเงินแกว่ง เนี่ยปึ๊บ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 นะครับ คุณคิดดูว่าวันก่อนผม ไปดูซีอิ๊วขาวแม่ผมอะ ขวดเล็กๆเมื่อก่อนอะเราจำได้ว่าขวด15 บาท ตอนนี้35 บาทขึ้นมา20 บาท โห ไม่กี่ปีนะ ขึ้นมาตั้ง20 บาทครับ เช่นนี่คือเงินเฟ้อ15ขึ้นมาเท่าไหร่100 กว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยุคนี้คนยุคนี้เจอเงินเฟ้อโจมตีเยอะมากนะครับ ผักชีวันก่อนไปซื้อให้แม่ผม10 บาทแค่นี้ เมื่อก่อน3 บาท2 บาทเดี๋ยวนี้10 บาทนะครับ นะแลกเปลี่ยนจบละนะครับใครสนใจก็มาเรียนพร้อมกับทอง ต่อไปข้อ3สิ่งที่ผมจะแบ่งปันคุณทรัพย์สินในยุคนี้นะครับ ใครรู้จัก LINE Official ไหมครับหรือ LINE OA ที่สามารถ broadcast ไปหาคนจำนวน 1,000 2,000 3,000อย่างผมมีเพื่อนในไลน์เนี่ย 3-4 พันเนี่ย ผมสามารถที่จะ ส่งข้อความหรือส่งอะไรไปหาคนเหล่านั้น ได้ นะครับเช่นวันนี้เพื่อนใน LINE Official คือทรัพย์สินที่มีค่ามากที่สุดนะ วันนี้มาบอกความจริงให้คุณครับ คือทรัพย์สินที่มีค่ามากที่สุด นะครับ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจหรือทำอะไรถ้าคุณสะสมเพื่อนคุณไว้นะครับ ใน LINE Official เมื่อก่อนนี่ผมเคยไปศึกษา Get Response ครับที่อีเมลอันนั้นมันช้าไปละพอดีมาเจอ LINE Official เมื่อก่อนเขาเรียกว่า LINE Ad เนี่ยถ้าสมมติคุณมีสินค้าคุณราคา 1,000 บาท คุณส่งไปหาคนกี่คน1,000 คน คุณคิดว่าจะมีคนตอบสนองคุณกี่คน1,000 คนตอบสนองคุณสัก50สินค้าคุณสัก1,000 คนนะสินค้าคุณ50 บาทเป็นเท่าไหร่ 50,000 เลยนะ เนี่ย ถ้า100แล้วครับแสนแล้วครับ เช่นการที่คุณสะสมเพื่อนคุณใน LINE Official ผมว่ามันเป็นทรัพย์สินยุคใหม่ ที่มีมูลค่ามหาศาลครับ เพราะมีขอบคุณหลายคนที่มาติดตามผมใน LINE Official นะครับ ก็ หลักพัน นะครับก็หลายคนก็มาซื้อคอร์สซื้ออะไรหลายอย่างผมก็ขอบคุณ นะครับเช่น LINE Official จะเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราติดตามคนได้ เพราะคนตอนแรกๆเขาอาจจะยังไม่ เขาเรียกว่ายังไม่ทัสเรายังไม่เชื่อยังอะไรหลายๆอย่างเหมือนกับผู้หญิงอะ ที่เราไปจีบเขาอะไรเขาอาจจะ ยังรอการตัดสินใจตัดนั่นนี่ แต่ผมเชื่อระยะเวลาผ่านไป เดี๋ยวมันจะมีเวลาของมันนะครับ ที่คนจะมาซื้อผลิตภัณฑ์ของเราแล้วก็เป็น คนที่จงรักภักดีต่อเรา นะครับสะสมเพื่อนใน LINE Official นะครับ นี่คือทรัพย์สินยุคใหม่ ต่อไปข้อ 4 อันนี้ผมอยากให้คุณสะสม มาก นั่นคือ YouTube นะครับผมอยากให้คุณมีช่อง ผมเห็นหลายคนครับเปิดช่อง 1 2 3 4 5 ช่องโหคนอะไรเก่งบ้าเก่งขนาดนั้น โหไม่หลับไม่นอนเลยเปิดทั้ง 4-5 ช่อง คุณเชื่อไหมว่าเมื่อคุณเปิดช่อง คุณจะเห็นโอกาส เห็นโอกาสที่คุณไม่เคยเห็น ผมเองผมเปิดช่องแลกเปลี่ยนมา ปีนี้5 ปีแล้วมั้ง จากความรู้แลกเปลี่ยนผมนิดเดียวนะครับ แต่นี้ขยายไปเยอะมาก เพราะผมรู้จักคนจำนวนมากที่บอกผมอะไรนี่ทำให้ผมได้เรียนรู้ทำให้ผมได้เข้าใจมากขึ้น ทำให้เราสามารถที่ต่อยอดไปได้ไกลมากยิ่งขึ้น เช่นวันนี้ คุณลองมาเปิดครับ ผมเชื่อว่าถ้าคุณกล้าที่จะมาออกกล้อง กล้าที่จะมาให้ความรู้คนนะครับ โอกาสจะเปิดให้คุณ ผมเห็นหลายคนแค่ดอกไม้ต้นไม้โอ้โหทำเงิน มหาศาลนะครับ ลงทุนซื้อกล้อง หรือไม่โทรศัพท์คุณอะใช้ option ให้มันคุ้มหน่อยครับ ทำคลิปทำอะไรเดี๋ยวนี้มันง่ายละ TikTok แต่ TikTok ผม ยังไม่เซียนนะยังไม่กล้าแนะนำหลายคนก็เก่งกว่าผมนะครับผมนี่ชอบคอนเทนต์ยาวๆฉะนั้นคนที่มาตามผมเนี่ยผมขอบคุณนะครับเพราะว่าผมชอบคุยอะไรที่มันยาวๆไปคุยอะไรที่มัน15 วิ 30 วินี่บางทีคิดเยอะนะครับยากด้วยก็เลยเดี๋ยวก่อนเอาไว้ทีหลังนะครับ เช่นเมื่อคุณเปิด อะไรบน YouTube นะครับผมบอกว่า YouTube นี่มันมีโอกาสอะไรอยู่นั้นเต็มเลยนะ เปิด YouTube เนี่ยเต็มเลยคุณเปิดปุ๊บเดี๋ยวประตูจะเปิดให้คุณจากลูกค้าจากคอมเมนต์คุณจะรู้ว่าอ๋อคนต้องการอะไรนี่นี่เนี่ยเช่น คุณฟังผมให้ดีนะ ถ้าใครอ่านหนังสือนโปเลียนฮิล ผมจะบอกให้นะครับ นี่คือเคล็ดลับนะครับ คุณเอาไปใช้นะครับ อันนี้คือ คาถาเด็ดของนโปเลียนฮิล คนทำเงินจากไอเดีย คนทำเงินจากไอเดียนะครับ ถ้าคุณเปิดช่องปุ๊บ โอกาสจะเปิดให้คุณ คอมเมนต์ต่างๆจะบอกคุณว่าต้องการนั้นนี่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  เดี๋ยวจะมีคนสนใจอะไรๆโดยเฉพาะถ้าคุณเปิดอย่างที่ผมบอกคุณเปิด Line OA ด้วย มีอะไรสอบถามข้อมูลทักมาที่นี่ประตูก็จะเปิดให้กับคุณ อีกต่างหาก แต่ว่าคุณโรยไม่รู้ตัวนะนอกจากคุณมีรายได้จาก YouTube แล้ว คุณจะมีขาย Product ขายคอร์สขายอะไรหลายอย่างประตูนั้นเปิดหากินไม่รู้จักจบสิ้นแล้วคุณจะมองเห็นเลยคุณจะเห็นได้ตัวคุณเองเรื่องนี้ YouTube มันมีเขาเรียกว่า มีหลังบ้านอะไรคุณมี YT วิเคราะห์ได้หมดเลย ว่า คลิปของคุณน่ะ มีคนตั้มนิวเป็นไงบ้างเลื่อนผ่านหรืออะไรทั้งหลายทั้งปวง โอกาสเปิดให้คุณครับผมเห็นหลายคนเปิด 4-5 ช่องเลยโอ้โห เช่นยุคนี้ ผมหนุนน้ำใจทุกท่านครับว่า สร้าง โอกาสของคุณบนออนไลน์ครับ ทำครั้งเดียวจบ วันนี้อย่างที่ผมมาทำคลิปเนี่ย ทำครั้งเดียวจบ ทิศหน้าไปคิดเรื่องใหม่ ไปคิดเรื่องใหม่ ไม่ต้องมาคิดแล้วเรื่องเดิมๆพวกนี้ ไปข้างหน้าไป จบใช่ป่ะไปคิดเรื่องใหม่ๆนี่คือข้อดีของมันวิดีโอแล้วก็ออนไลน์เดี๋ยวคนที่มาทีหลังก็มาดูเราเนี่ยนี่ นะครับเดี๋ยวอีกข้อหนึ่งผมแถมให้เลย อันนี้แพงมาก ถ้าใครที่ ดูตามผมมาคลิปที่มีมูลค่า1 ล้านบาทนะ ผมจะบอกคุณนะว่า ความจริงคุณไม่ต้องเก่งอะไรมาก วันนี้เอ็กซ์เพรสหลายๆคนก็ไม่ใช่เก่งอะไรมากหรอก คุณจำไว้นะเอ็กซ์เพรสหลายคนไม่ได้เก่งกว่าคุณว่าแค่มันรู้ภาษาอังกฤษเอง เนี่ยแค่มันเอาภาษาอังกฤษมาแปลงเป็นภาษาไทยให้คุณแค่นั้น จบ วันนี้ ถ้าคุณไม่รู้ภาษาอังกฤษ ซื้อโทรศัพท์ ผมเคยทำแล้ว ซื้อโทรศัพท์ Android น่ะ ที่มันมี Google น่ะ แปลแม่งเลย อย่างเมื่อคุณมีชอบหมูชอบหมาชอบแมวชอบสุนัข เบ็ด เย็บผ้าอะไรทั้งหลายบอกคุณดูว่าคลิปมันคุณมาแปลง เป็นภาษาไทยซะผมบอกให้ คิดว่าผมบอกว่าจุดอ่อนของคนไทยในยุคนี้คือ ไม่รู้ภาษาอังกฤษ อย่างผมเองเรียนจนมาเนี่ยภาษาอังกฤษยังไม่รู้เรื่องเลย แล้วคุณไม่ต้องไปถามว่าไอ้พวก หลายคนที่จบปริญญาจงปริญญาตรีนะ ผมการันตีเลยว่า 90% รู้ไม่ถึงภาษาอังกฤษไม่ถึง 10% หรอก แค่คุณไปฟังฝรั่งพูดเยอะๆๆๆโอ้ ยังไงก็ <laughs> ผมว่าเชื่อว่า นี่คือจุดบอด ของคนไทยที่ไม่รู้ภาษาอังกฤษ มันทำให้คนที่เก่งๆและคนที่รู้ข้อมูลก่อนเนี่ย ได้เปรียบ คุณอย่าลืมครับ timing ของภาษาอังกฤษ กับ timing ของภาษาไทยบางทีมันห่างกันประมาณ 1 เดือนถึง 6 เดือนนะ ถ้าคุณรู้ข้อมูลก่อนได้เปรียบมาเล่าสู่ คนชอบอะไรที่ใหม่ๆกระแส นะครับจำไว้กระแสเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ วันนี้ผมฝากไว้ ทุกท่านลองเอาไปใช้ดูถ้าใครอยากรู้มากกว่านี้คุณไปดูใน ที่ผมทำคลิปที่มีมูลค่า1 ล้านบาทผมสอนคุณในการเนี่ยรับรองคุณได้ไอเดียเยอะๆนะครับครับแต่ถ้าใครสนใจ ก็ เกี่ยวกับการเปิดช่องเปิดอะไรคุณมาเรียน หาเงินวันละพันนะ ผมมีเปิดสอนให้คุณไล่แถมคอร์ส YouTube ให้กันละกัน โอ้ ราคาหลักพันเองนะครับอ่ะเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ